การปกครองได้ลงพื้นที่อำเภอบ้านแหลม ที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งพี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรีเดือดร้อนเกี่ยวกับการรุกที่ เขาทำมาหากินยากน้ำทะเลเอาออกเอาเข้าไม่ได้เอาออกไม่ได้ ซึ่งพี่น้องประชาชน 28 ครอบครัว ได้รับความเดือดร้อนผมพร้อมท่านสสกฤษสสจังหวัดเพชรบุรี
อำเภอ
ท่านนายอำเภอบ้านแหลม ท่านศูนย์ ท่านหัวหน้าผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบุรีรวมทั้งท่านผู้กำกับ บ้านแหลมก็มาด้วย ก็ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนได้เต็มที่รวมทั้งท่านนายกอบตทั้งสองตำบลท่านนายกเทศบาลนะฮะ ทั้งสองตำบล
ต่อครับ
นายกอบตและเจ้าหน้าที่ทั้งหลายก็มาช่วยกัน นี่เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการการปกครอง ซึ่งแบ่งกันไปทำหลายคณะสองคณะเนี่ยจริงๆอีกคณะหนึ่งเดินทางไปจังหวัดสกลนคร ก็เรื่องที่ดินเหมือนกัน แล้วก็เรื่องแบบนี้เป็นภาระหน้าที่ของผู้แทนที่จะต้องมาช่วย บางคนบอกเอ๊ะผู้แทนจะไปทำอะไรเราก็บอกอย่างนี้บอกท่านเก็บ ผู้แทนคืออย่างนี้แหละทำให้เสร็จถ้าจังหวัดไม่ทำ อำเภอไม่ทำหรือตำรวจไม่ทำหรือใครไม่ทำก็มีหน้าที่เดียวอภิปราย ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเท่านั้นเอง อาวุธมันไปอยู่ตรงนู้นเพราะนั้นมันก็ แต่เราก่อนจะทำเนี่ยเราต้องมาดูจริงๆจังๆก่อนนะครับแต่ถ้าแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยขอให้อุ่นใจว่า มันเดินไปข้างหน้าแล้วก็ทุกท่านช่วยกัน แล้วผมไปที่ไหนๆก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนมากทางจังหวัดทางอำเภอดูแลเรื่อง ความเดือดร้อนประชาชน แต่ก่อนยังไม่ทำหาจุดจบไม่ได้ตอนนี้หาจุดจบได้แล้วตอนนี้มันเป็นคดี มันถอนไม่ได้แต่ว่าเท่าที่คาดการณ์ท่านสสเมื่อกี้เนี่ยว่า ถ้ามีการเยียวยากันอะไรกันหมายถึงว่าขุดคลองออกมาอนุเคราะห์ชาวบ้านเนี่ยเพราะเป็นคดีอาญาส่วนมากศาลเขาไม่ลงจำคุกหรอก ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเท่าที่เจอ
ครับ เขา รอการลงโทษอยู่แล้วมันไม่ถึงขนาดติดคุก
เขารอการลงโทษ เขาก็ต้องให้พนักงานสอบสวนทางนี้เขา ดูเขาแนวโน้มจะออกมาในทางที่ดีอยู่แต่ทีนี้ปัญหาของข้อเท็จจริงต่างๆในคดีเนี่ย ปกติคดีแบบนี้เนี่ยในข้อเท็จจริงมันมีในขั้นกระบวนการสอบสวนมันผ่านแล้วเนี่ย หรือว่าขึ้นศาลเนี่ย ท่านทนายว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ก็ ขณะนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนเขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
ก็คาดว่าจะเสร็จภายในเร็ววันนี้แหละก็ส่งให้พนักงานอัยการ หลังจากนั้นอีกไม่เกิน3 เดือนเนี่ยก็
คืออย่างนี้ผมรู้นะชาวบ้านนี่กลัวอยู่สองเรื่อง
ฟ้องศาล
กลัวแพ้กลัวนาน ใช่ไหม
รวมๆคงไม่เกิน1 ปี
กลัวแพ้กับกลัวนานแต่ว่าเรื่องแพ้เนี่ยไม่รู้นะผมคิดเอาเอง เท่าที่ดูฟัง ผู้กำกับพูดฟัง ทางที่ดินพูดผมก็ประเมินส่วนตัวว่า ไม่น่าจะมีปัญหา รับรองว่าเราได้คลองคืนเพียงแต่ว่าอย่างที่ท่านสสว่า ใช้เวลาหน่อย ทำเต็มที่ให้
ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วอะครับ
เข้าสู่กระบวนการซึ่งมันง่ายละ
รอ
แต่ก่อนนี้ ตอนที่ผมยังไม่ทำเรื่องนี้เขาก็ยังเงียบใช่ไหมทุกอย่างจังหวัดก็เงียบผมต้องมาไล่บี้ทำหนังสือตามผู้ว่าตามนายอำเภอตามทุกอย่างให้ก็ใช้เวลาแค่กี่เดือน4 เดือนมั้ง4 เดือนก็เดิน
ก็มีความชัดเจนขึ้นเป็นลำดับ
ชัดเจนขึ้นแต่ก่อนพี่จะอยู่แบบไม่มีความหวังเลย จักบ้านผมเขาบอกว่าจักแมวนี่สิแล้วย่ำใด ตอนนี้มันเห็นละ
แล้วประตูยังปิดอยู่ไหม
มันเห็นช่องละ
ประตูด้านหน้า
เนาะ เห็นช่อง
ตอนเย็นๆแกจะมาปิด ตอนเย็นๆแกจะไป
ช่วยกันนั่นแหละเพราะว่าเราไม่มี
คือตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนก็อยากจะให้
หนึ่งพื้นฐานชาวบ้านไม่ได้เอาเปรียบเขาอยู่แล้ว
เปิดทางน้ำให้ชาวบ้านได้
ได้ทำมาหากิน ใช่เท่าที่พี่เขาพูดนะอย่างน้อยเขา 2 ปีมาแล้ว3
นาเกลือก็ทำได้
ปีมาแล้วเขา
นาข้าวที่ทิ้งน้ำลงทะเลได้
ทิ้งน้ำลงทะเลได้เท่านั้นเอง
บางครั้งเนี่ยตีนาไปแล้วไม่มีน้ำก็เสียทีนี้
ใช่ เสียหายหมด
เสียหาย
ท่านนายอำเภอก็เข้าใจ
2 ปีแล้วคนละ2 ปีแล้ว
เรื่องอะไรก็เจอ2 ปีแล้ว
ตั้งแต่ปีที่แล้วทำไม่ได้
เอานะทำเต็มที่ให้
แล้ว
เนาะ
นาเกลือก็ทำอะไรไม่
ปีนี้จะ
อยู่แถวนี้ต้องอาศัยท่าน
ก็ไม่รู้แหละชาวบ้านก็ฝากความหวังไว้ด้วยกันแล้วกัน
ใช่ใช่ต้องขอบพระคุณท่านนายอำเภอ
ครับ
จ้า
ท่านผอ.ศูนย์ดำรงธรรมท่านผู้กำกับ ที่มาด้วยแล้วก็ท่านสสใหญ่ อันนี้ใหญ่กว่าผมเนี่ยเพราะว่าอยู่ดีครับ
ครับ ก็เบาใจได้ในระดับหนึ่งแล้วครับว่าตอนนี้ทุกฝ่ายเขาก็
เบาใจได้ระดับหนึ่ง ก็รอนะก็ทุกฝ่ายเต็มที่แล้ว
มาช่วยเหลือกันเต็มที่
ต้องเต็มที่เต็มที่มีอะไรเดือดร้อนไปหาสสไปหานายอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรมก็อยู่ <laughs> อยู่ครบ วันก่อนพวกเอาศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัด 4-5 จังหวัดไปคุย ผมจะพัฒนาศูนย์ดำรงธรรม
ครับ
ให้เป็น สำนักงานที่ ไม่รู้ในความรู้สึกว่ามันประชาชนเข้าถึงง่ายกว่าอย่างนี้ นี่มันกลายเป็นกลุ่มงานเล็กๆอำนาจหน้าที่ก็ไม่มีอะไรก็เลย นี่เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการการปกครอง ครับในคณะกรรมาธิการการปกครองนี้ เราจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยครับ